สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเย็นครับผม ก็ยังอยู่กับช่อง YouTube เอส เค สอรัติการเช่นเคยครับผม ก็พามาชมเจ้า KOMATSU หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดห้า แอล อาร์มพิเศษไฟฟ้าครบครับผม น้องใหม่ของทีมงาน เอส เค สอรัติการครับผม ก็ ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยครับผม ก็ไม่ได้รีวิวให้ชมตอนเอามาครับผม ก็ล้างเสร็จแล้วครับผม เป็นอาร์มพิเศษครับคันนี้ ก็ ช่วงล่างก็มี roller สองตัวครับผม ไม่ใช่เป็น carrier ครับ รุ่นนี้ เป็นซีเรียส สามหมื่นเก้าร้อยสิบครับผม ก็เป็น roller สองตัว ข้างล่างก็เป็นเจ็ดตัวครับผม roller ก็มารีวิวให้ชมครับผม ก็เอามาตั้งแต่วันที่เจ็ดครับผม เจ็ดเมษายนนี่ครับผม มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมครับผม ก็ล้างเสร็จแล้วครับ ก็เจ้ากล้วยหอมเราก็ขายแล้วครับผม ไฟฟ้าครบครับคันนี้ ก็มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมครับผม ก็ขอโทษด้วยครับผม เป็นบูมอาร์มพิเศษครับผม เพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานนะผม ก็ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปครับผม ก็เพิ่งล้างเสร็จครับผม เดิมๆครับคันนี้
ป่ามือมืออยู่ นั่นหลังอันนี้หมอหมอแม่หมอหมอ แม่หมอ โอ้แม่พอมัดแกมหมอ แม่ใครบอกเอาแม่แม่
สวยครับ หัวกิ่ง บูมอาร์มไม่มีรอยร้าวรอยแตกครับผม อาร์มพิเศษครับคันนี้ ก็ตอนไปชมก็วันที่หนึ่งก็ถูก เลขครับผม นี่ครับ ซีเรียส พี ซี ร้อยยี่สิบ ซีเรียส สาม หมื่นเก้า พันร้อยสิบครับผม สวยครับผม ฝาข้างฝาล่างก็ครบครับผม ก็ยังเดิมๆครับผม ภายในก็ถอดเบาะไปหุ้มครับผม นี่ ก็ยังเดิมๆครับผม ก็จะเก็บภายในใหม่ครับผม เป็น control ยาวครับคันนี้ ก็มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมครับผม ก็วันนั้นเอารถมาไม่ได้ถ่ายครับผม ตอนขายเจ้า กล้วยหอมก็ไม่ได้ขายครับ ไม่ได้ถ่ายครับผม ไม่มีคนถ่ายคลิปให้ครับ เสียเต้ยมาเอาครับผม ก็ถ้าใครเป็นเพื่อนใน Facebook หรือใน TikTok ก็จะเห็นผมลงครับผม เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆครับ ก็สมาชิกใหม่ของทีมงานแล้วครับผม เจ้ามีโชค หนึ่งร้อยยี่สิบขีดห้า ไฟฟ้าครบ อาร์มพิเศษครับผม ก็ขอฝากน้องใหม่ไว้ด้วยครับผม ก็เดี๋ยวมารีวิวการทำงานให้ผมก็เก็บภายในเสร็จแล้วก็เก็บลวดซึมครับผม ก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube เอส เค สอติการด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปการทำงานนะผม เดี๋ยวจะมาวอร์มเครื่องให้ดูครับผม ไว้ครับคันนี้ แรงจัดครับ จัดมา ห้าสิบแปดครับคันนี้ ยังไม่ขายครับผม ก็ขาย เจ้ากล้วยหอมมาเอาคันนี้ครับผม มาเอาร้อยยี่สิบครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามนะผม ก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยครับผมที่ไม่ได้ถ่าย ตอนขายเจ้ากล้วยหอมครับผม คันนี้ทีเด็ดเลยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ฝาข้างยังครบนะครับผม ก็ถอดออกล้างครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับผม ทีเด็ดครับผมคันนี้